สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 สำหรับชาวราศีเมถุนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะ ก็มาดูกันนะคะ ว่าดวงชะตาชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ The Devil นะคะ เปิดมาใบแรกก็ The Devil แล้ว คือจริงๆ The Devil เนี่ย มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของ การเสพติดนะคะ คือมักจะไปถึงเรื่องในแง่ไม่ดีอะเราอาจจะมีพฤติกรรมที่มีความเสี่ยง หรือเราอาจจะ กำลังลุ่มหลงมัวเมาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในบางเรื่องบางราว แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่ The Devil สามารถตีความหมายได้นั่นคือ โรค ร้ายแรง หรืออาจจะหมายถึงณตอนนี้ก็คือ การระบาดของโรคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนอาจจะมีบางท่านเนี่ยที่ติดโรคอยู่นะ <laughs> คือเอาง่ายๆ ถ้าพูดตรงๆก็เหมือนกับว่ามีอาการติดเชื้อโควิดนั่นแหละนะคะ หรืออาจจะไปถึงโรคอื่นๆก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่ว่าคุณน่ะยังไม่ได้เข้ารับการรักษาเลยนะ อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เหมือนกับรอเตียงอ่ะ ถ้าพูดอย่างเงี้ยคือเข้ากับสถานการณ์เลยก็คือว่าเป็นผู้ป่วยแล้ว ตรวจแล้ว รู้แล้วว่าป่วย แต่ว่ายังไม่มีที่ให้รักษานั่นเองนะคะ ซึ่งเหมือนกับว่า คือ ไพ่นี่ชี้นำเหลือเกิน ก็มันรู้สึกเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าเราอะร้องขอพยายามร้องขอแล้ว แต่ว่าไม่มีใครให้การตอบรับใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าชาวราศีเมถุนท่านใดนี่ มีภาวะอย่างนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเนาะนะ ณ ตอนนี้คือเหมือนกับว่า เพราะว่าดูเหมือนไม่มีใครเขาสนใจเราเลยอะ ต่อไปแล้วมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราต้องพยายามดูแลรักษาตัวเองอะนะคะ ณ ตอนนี้นะ คือสภาวะการมันย่ำแย่นะคะ มันไม่ใช่เฉพาะเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครป่วยเนี่ยก็คงต้องรอต่อไป รอต่อไป คือมันรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยมันรอแบบไม่มีความหวังเลยอะว่าเขาจะมาหรือเปล่า คือทุกคนเหมือนกับบอกว่าโอเคนะคือตอนนี้คือพยายามแล้ว พยายามติดต่อพยายาม แต่ว่าก็นะ โอเคก็ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยน่าจะได้อยู่นะ คือมันเหมือนมีความพยายามแหละเอาง่ายๆนะมีความพยายามอะ แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้คือคุณต้องแบบว่าอยู่ได้ด้วยความหวังอะนะจะได้หรือไม่ได้เนี่ย มีความพยายามมีความขัดแย้ง มันเหมือนกับว่าคุณอยู่ระหว่าง สองหน่วยงานอะ คือเหมือนกับคนนั้นก็โยนไปโยนมาโยนมาโยนไปอะจนคุณเองก็ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ เรื่องของการรักษานี่ก็พูดยากเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าอยู่ในกรุงเทพก็จะลำบากอะค่ะเพราะกรุงเทพเขาก็เต็มไม่รู้จะเต็มยังไงละนะตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็อย่าไปยุ่งกับใครอะไรเงี้ยนะถ้าเกิดว่า คุณป่วยแล้วก็ต้องแยกตัวออกจาก ครอบครัวแยกตัวออกจากชาวบ้านเขานะคะอยู่ตัวคนเดียวอะต้องดูแลตัวเองอะ ตอนเนี้ย ทำได้แค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ป่วยอยู่เนาะในช่วงนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า ต่อให้คุณไม่ได้เป็นโรคติดเชื้อนะคุณเป็นโรคอื่นๆนี่ก็ลำบากนะโดยเฉพาะถ้า ต้องใช้อุปกรณ์อะ พวก ICU หรือพวกอะไรพวกนี้นะคะก็จะลำบากในช่วงนี้นะมันไม่ใช่เฉพาะคนที่ป่วยติดโรคหรอก ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ป่วยนะก็ต้องระวังแล้วกันนะคะเพราะโอกาสที่จะได้รับการรักษามันจะลำบากมากในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ คือถ้าปีต่างจังหวัดอาจจะยังพอมีอยู่แต่ว่าในกรุงเทพนี่คงจะลำบาก นะช่วงนี้ก็ใครที่สุขภาพดีก็ดูแลตัวเองนะคะปกป้องตัวเองนะคะระมัดระวังนะคะอย่าไปยุ่งกับใครนะคะ <laughs> เพราะว่าป่วยในช่วงนี้นี่ลำบากนะบอกไว้เลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่อง การงานกันบ้างเรื่องงานเราเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอเคคือช่วงนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนกับคุณค่อนข้างที่จะ ไม่มี progress อะเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากสำหรับตัวคุณเองนะคะคือแน่นอนว่าเรื่องงานเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า มันมีสิ่งผิดปกติ โอเคอาจจะหมายถึงอาจจะมีความขัดแย้งภายในที่ทำงานก็ได้หรืออาจจะมีใครบางคนที่เขาแบบว่า ทำไม่ดีไม่ได้กับคุณก็ได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรวมไปถึงการ ลวนลามทางเพศโอเคอันนี้มีโอกาสนะคะเรื่องของ การลวนลามเรื่องของการใช้ หน้าที่เขาอะไร ใช้ การหลอกลวง การหลอกลวง การหลอกล่อ หรือการหลอกใช้ การกลั่นแกล้งอย่างเงี้ยนะคะ มันมีโอกาสเกิดขึ้นนะ ถึงแม้ว่า แล้วมันอาจจะเป็นจุดที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณไม่สามารถที่จะยอมความได้อะ รู้สึกมันไม่โอเค เราไม่โอเค กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราในที่ทำงานอะไรประมาณนั้นนะ แล้วรู้สึกเหมือน แต่มันก็เหมือนกับว่า เขาเลย คุณอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะ คือไม่อยากโดน ไม่อยากกระทำ แต่เหมือนแบบต้องทนอะ เหมือนกับคุณต้องทนอยู่อะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าอยากให้มีใครมาช่วยคุณบ้าง อยากจะให้แบบเปิดเผยความจริง เหมือนกับบางคนที่แบบว่า เฮ้ย แม่งโดนแกล้งมาตลอด หรือว่า เฮ้ย แม่ง หาแต่เรื่องมาตลอด หรือประเภทแบบว่า โกงเราตลอด อย่างเงี้ย มันไม่อยากจะทนน่ะ แต่ว่ามันก็ต้องทนน่ะ จริงๆ ถ้าถามว่าถ้าคุณ อยากจะไปที่อื่นเนี่ย มีโอกาสไหม <chuckles> คือจริงๆ ตัวคุณเองน่ะ ตัวคุณเองอะ อยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะ คือ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยาก คือมันเหมือนคุณมี2ทางเลือกไง คือจะอยู่หรือจะไปถูกไหมคะ เราจะอยู่หรือเราจะไป เราจะทำต่อที่นี่หรือว่าเราจะไปหาที่อื่น คุณอาจจะรู้สึกลังเลใจ แล้วจริงมันตัดสินใจยากนะ ด้วยสภาวะการแบบนี้ด้วยนะคะ คุณรู้สึกเหมือนแค่ว่าอยากจะให้ไอ้คนนั้นน่ะ คนที่ทำไม่ดีกับเราอะ อยากจะให้แบบ มันถูกลงโทษบ้าง มันแบบ คือคนทำไม่ดีก็ควรถูกลงโทษถูกป่ะ เราไม่ควรที่จะต้องตกเป็นเหยื่อไง ใช่ไหม อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย บางคนนะ จริงๆอ่ะ การที่คุณได้ The Sun ด้วย แปลว่าอะไร แปลว่า โอเค สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณคาดหวังมันจะเกิดขึ้นจริงนะ แล้วคุณอาจจะแฮปปี้กับมันด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ทำไม่ดีกับเราเนี่ย สุดท้ายแล้วเมื่อทุกอย่างเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกโล่งไง และแน่นอนว่าคนคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะได้แบบได้รับในสิ่งที่ตัวเองทำนั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้คือ <tsk> มันเหมือนกับให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะแบบ หาทางรอมชอมมากกว่าเนาะ คือเหมือนกับว่ายังต้องทำงานด้วยกันน่ะ <chuckles> ซึ่งคนคนนี้ทำไม่ดีกับเราอะ แต่ว่าเรายังต้องทำงานกับมันอยู่อะ ประมาณนั้น ถึงแม้ว่าเรารู้สึกเหมือนกับแบบเราไม่อยากให้เขาแบบ คือเขาคงถูกรัดโทษมากกว่านะคะ แล้วก็คงไม่ควรที่จะแบบ มาทำอีกอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ต่างคนต่างความคิดไง นึกออกไหม สิ่งที่เราโดนบางคนเขาอาจจะไม่ได้มอง ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงอะไรเงี้ย บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอเค มันไม่ควรที่จะเกิดอะไรอย่างเงี้ย มัน ต่างคนต่างความคิดเนาะ แม้กระทั่งในที่ทำงานของเราเองก็มีความเห็นที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยบางทีเราเลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเราก็ได้นะที่แบบ กลายว่าไม่ยุ่งกับมันอะ อย่าไปยุ่งกับมันอะไรประมาณนั้นนะคะ อาจจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราคงต้องทำ หรือต้องวางตัวในลักษณะนั้น คือต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่า คือการที่คุณได้ไพ่ Ace of Cups มาด้วยเนี่ยคือ Ace of Cups เป็นไพ่ที่ดีมันเป็นไพ่ที่หมายถึงโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตความสุขความสมหวังความสงบ มันอาจจะหมายถึงหนึ่งคือคุณอาจจะอยากได้ข้อเสนอคือถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้งานใหม่ถามว่ามีโอกาสมันมีโอกาสที่จะได้ ข้อเสนอหรืออาจจะหมายถึงตัวคุณเองไป สมัครงานใหม่อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะจริงๆคือ มีโอกาสได้ไหมมันก็มีโอกาสไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะคะเพราะว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นงานที่แรงงานมีฝีมือหรืองานที่มันต้องแบบเฉพาะทางงานที่ต้องอาศัยอะไรพวกนี้ ความสามารถพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ทำงาน ด้วยมีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะมีโอกาสที่จะได้งานย้ายที่ทำงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องไปกังวลอะไรให้มันเยอะนะคือจริงๆอย่างที่บอกคุณได้ทั้ง2ดาบ2เหรียญมันให้ความรู้สึกว่าคือตัวคุณเองก็ไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไงกับชีวิตอะแต่มันมีโอกาสคืออยากจะบอกว่ามันยังมีโอกาสอยู่โอกาสที่ดียังรอเราอยู่นะเพียงแต่ว่า เราจะกล้าไปหรือเปล่าอะมันมีความรู้สึกคุณอาจจะไม่ได้ อยากจะไปเท่าไหร่นะถ้าพูดถึงแต่ว่ามันโดยสภาวะการอะไรหลายๆอย่างเนาะมันอาจจะหมายถึงความไม่พร้อมอะไรก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่างานมันอาจจะอยู่ห่างออกไปก็ได้คุณอาจจะต้องเดินทางมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกไม่สะดวกอะไรประมาณนั้นนะก็เหมือนกับว่า ในช่วงนี้คือ ถ้าเป็นเรื่องงานคุณอาจจะต้องคิดเอาเองนะว่าคือเขาเรียกอะไรมันมีได้มีเสียเราต้องมาประเมินเอาเองว่าจริงๆแล้วข้อดีข้อเสียมันคืออะไรนึกออกไหมคะก็ต้องลองคิดดูว่าโอเคนะถ้าอยู่ๆมันต้องเป็นยังไงอยู่ด้วยเงื่อนไขอะไรถ้าเราจะไปเนี่ยแล้วเราจะต้องไปเจอกับอะไรแล้วมันจะโอเคกับชีวิตเราหรือเปล่าเราได้ข้อเสนออะไรมาดีๆมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะต้องแบบคิดนิดนึงเนาะพิจารณาเอานะคือคุณได้ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยก็มันบ่งบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็พยายามคิดแหละนะว่า ข้อดีข้อเสียของการอยู่การไปเนี่ยมันคืออะไรนะคะแต่สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็จะเห็นเนี่ยเพราะคุณได้เดอะซันจริงๆมันค่อนข้างดีนะคือแปลว่าอะไรแปลว่าการงานที่คุณทำมันจะประสบความสำเร็จนะ ในอนาคตเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็สิ่งที่คุณทำไปคุณจะได้รับผลตอบแทนกลับมาที่ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะว่าคือ ต่อให้คุณยังทำที่เดิมอ่ะคุณก็ยังได้รับสิ่งดีๆกลับมาอยู่ดีนะไม่ใช่ว่ามันจะแย่ไปทุกอย่างนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะสูญเสีย ความสงบสุขในใจอะไรอย่างเงี้ยหรือความสุขทางใจเอาอย่างนี้ดีกว่าอันนี้อาจจะสูญเสียแต่ว่าเรื่องของงานเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะยังสามารถทำงานได้แต่อาจจะไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นก็ต้องแล้วแต่นะว่าจะตัดสินใจอย่างไหนคือมันได้อะเอาเป็นว่าคือไม่ว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไปคุณก็ยังโอเคกับเรื่องของงานอยู่นะคะไม่ได้เสียหายอะไรนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ลงทุนเงี้ย คนที่ลงทุนต้องระวังนะคือบางครั้งเนี่ยนะคุณต้องพยายาม หาความสมดุลอะของความเสี่ยงอะนึกออกไหมคะเวลาการลงทุนทำอะไรก็ตามนะคะคือ มันแน่นอนว่า high risk high return ถูกไหมแต่ว่าคุณเองก็ต้องพยายามอย่าให้มัน เกินเพดานเอาอย่างนี้ดีกว่านะเพราะว่าบางทีเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จแต่มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ อีกอันหนึ่งก็คือว่าบางครั้งเนี่ยคือเราต้องรู้จักพักผ่อนบ้างนะอย่าทำแต่งานนะคะคือใช้ชีวิตให้มันสมดุลอะ อย่าทำอะไรที่มันมากไปอย่าทำอะไรที่มันน้อยไปเพราะอย่าลืมว่าถ้าเราทำอะไรแบบถ้าเราทำงานหนักมากเกินไปอะ เครียดมากเกินไปบางทีมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพเราถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่พักได้ก็พักนะคะ อยู่ อะไรที่มันแบบลดลงมาได้ก็ดีนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยคือมันมีไพ่ balance ค่อนข้างเยอะของคุณน่ะขึ้นมาถึง4ใบเลยนะนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือเหมือนคุณใช้ชีวิตไม่สมดุลนะตอนนี้คุณทำอะไร over อะเยอะเกินไปเนี่ยตอนนี้มีเรื่องบางอย่างอะ มันอาจจะเป็นความที่รู้สึก เหมือนกับพวกบ้างานถ้าพวกบ้างานมันก็ทำแต่งานอยู่นั่นแหละนะคะ ไม่ได้มีเวลาให้ใครเลย อะไรประมาณนั้นนะแต่ในขณะเดียวกันมันอาจจะหมายถึงคนที่แบบกำลัง มืด อะไรอะ ตาบอดอะ ลุ่มหลงมัวเมากับอะไรบางอย่างอะ เสพติดอะไรบางอย่างหรือแม้กระทั่งการเสพติดอะไรบางอย่างอาจจะกินเหล้าเยอะก็ได้นะคะช่วงนี้อาจจะไปปาร์ตี้เยอะก็ได้อะไรประมาณนั้นก็ต้องระวังนะจริงๆแล้ว ในช่วงนี้นะคะคืออย่าไปมั่วสุม <laughs> ใช่มั่วสุมเลยอย่าไปปาร์ตี้กับคนอื่นเขาบ่อยก็แล้วกันนะอย่ากินอะไรให้มันเยอะโดยเฉพาะพวกเหล้าอะไรเงี้ยนะมันจะมีปัญหานะคะโดยเฉพาะในช่วงของโรคระบาดเนาะเอาเป็นว่าดูแลสุขภาพนะคะทำงานก็คือทำได้แหละแต่ว่าคือไม่ได้หมายความว่าทำงานเสร็จแล้วกูต้องไปกินเหล้าตามมันไม่ใช่นะบางคนบอกว่าโอ๊ยตายท่านทำงานมาเหนื่อยๆฉันก็อยากจะแบบผ่อนคลายอย่างเงี้ยการผ่อนคลายมันมีหลายอย่างนะมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปมั่วสุมไปกินเหล้าไปอะไรเงี้ยมันไปเล่นอบายมุขอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันจะกลายเป็นว่า สิ่งที่เราทำมาเนี่ย มันจะหายไปหมดอะนึกออกไหมหาเงินมาได้เท่าไหร่แม่งกินเหล้าหมดลงขวดหมดเงี้ย มันก็ไม่โอเคอะถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องเข้าใจนะว่าณตอนนี้นี่คือสิ่งที่ควรจะต้องทำณตอนนี้นะใครก็ตามที่คุณยังหาเงินได้คุณยังทำงานได้คุณยังมีรายได้เนี่ย อันเนี้ยเป็นอะไรที่คุณต้องรู้จัก saving ต้องรู้จักเก็บบ้างนะคะไม่อย่างนั้นมันจะหายไปหมดอะสิ่งที่คุณทำอะ สิ่งที่คุณทำสุดท้ายแล้วแบบเฮ้ยจากไอ้ที่มีเงินเยอะเงินมันจะลดลงนะเพราะเราไม่รู้นะอนาคตเป็นไง ถูกป่ะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีๆด้วยนะคะ อ่ะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ